คันที่สองครับ เฮ้ยปลากินอยู่คันเดียวแล้ว วิ่ง วิ่งสวิงสวิง สวิงครับสวิง เปิดนะครับเปิดสวิตช์อีกทีนึง โอ้โห สวยจัง โดนครับนี่ของแท้ครับ ยอดเลย เนี่ยครับเพื่อนหมายสวยนะผมเข้ามาจากปากซอยตรงนั้นทางโค้งนะผมเข้ามาถอยเข้ามา เนี่ยหมายก็จะประมาณนี้ ไม่กว้างมากครับ แต่ตรงนี้มันจะมีร่ม เนี่ย มีร่มมีทุ่งนาวิวสวยครับอากาศเย็น เนี่ยเราก็จะ ปักหลักตรงนี้ อาจจะค่ำๆหน่อยนะครับวันนี้ ลองดู หมายต้นกฐินณรงค์ นะ โอเคครับเพื่อน ก่อนอื่นก็สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auddy Fishing on Tour วันนี้ผมก็พาเพื่อนมาออกหมายนะครับ ที่คลอง16นะครับบ่อป้าแจ๋วนะครับอันนี้ผมตั้งชื่อแก ตั้งชื่อบ่อเองนะ เพราะว่าป้าแจ๋วเนี่ยก็คือเป็นผู้ดูแลนะครับคลอง16ที่ผมเคยมางัดเมื่อ งัดยี่สก8 โลเมื่อตอนต้นปีนะครับวันนี้ผมก็มาถึงหมายแล้วครับประมาณ จะเที่ยงแล้วแหละครับเดี๋ยวเราก็มาผสมเหยื่อกันนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูก็อย่าลืมนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ Auddy Fishing on Tour นะครับ วันนี้มาทัวร์คลอง16นะเดี๋ยวมาผสมเหยื่อดูนะครับ แยมโล1ถุงนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้แต่วันนี้ไม่ได้เตรียมครับผมก็เลยเอาซื้อที่ร้านมา อันนี้ก็ขนมปัง สดนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบ ใส่ประมาณสักครึ่งถุงนะครับ ครึ่งถุงหอมๆนะครับ อันนี้ค่อนข้างละเอียดหน่อยนึงนะครับ ขนมปัง ก็มาลองเทสดูนะครับอันนี้คือเป็นรำบ่มผมนะครับเป็นรำบ่มสูตรผม ก็คือก็จะมี หลายอย่างนะครับส่วนผสมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวลองเทสอันนี้ก่อน ผมจะใส่ไปประมาณครึ่งถุงนะครับ เป็นหัวมันก่อน หัวกะเอานะครับ นิดเดียวเอง เดี๋ยวไว้นะครับ เป็นหัวมัน นี่ผมก็จะลงประมาณ5 คัน 4-5 คันนะ ใส่เพิ่มลำเข้าไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่าผมลืมนะครับ ผมลืมเอามาจาก ห้องก็เลย แวะซื้อมาลำก็ใส่สักประมาณครึ่งก็พอ ไม่ใส่มาก เอาไว้ใช้เผื่อกินแมลง บ่มก็จะปีแล้วมั้ง รำบ่ม อันนี้ที่เหลือเก็บไว้ครับขยะเก็บนะครับ ใช้แล้วเก็บนะครับขยะ จะไปเร็วๆนะครับ คลุกให้เข้ากันเลย แต่แยมโลมันจะคลุกยากนิดหนึ่งมันเป็นก้อน เอาพอประมาณนะครับคลุกคลุกคลุก ล้างมือกัน ชอบล้างมือบ่อยนะครับเพราะว่า พอคลุกได้ที่ครับเนี่ยดู พอประมาณก็พริกน้ำใส่ ต้องเยอะมากครับ แต่ตัวช้าใส่เยอะ เหยื่อได้แล้ว หวังว่าคงมีตัว มีผลงานให้เพื่อนๆชมนะครับวันนี้ ไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว จากหน้าฝนนี่ครับเรียบร้อย ก็ประมาณนี้พอปั้นได้นะครับไม่เหนียวมาก เดี๋ยวจะปิดฝาให้มันอบก่อนนะครับ ผมไม่มีเวลาทำก็ ใส่นี่ไว้ กิน ตะกร้อส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เป็นตะกร้อวิ่งนะครับ ตะกร้อวิ่งเล็ก อันนี้เป็น ตะกร้อเหลือๆนะครับ ที่ไปเก็บได้ตามไม้ต่างๆนะครับเอามาใช้ เพราะว่ามันใช้ได้นะ ประหยัดด้วย แต่ถ้าแบบ เราตะกร้อใหม่เลยอ่ะ บางทีมันโดนตอโดนอะไรเสียดายครับ อันนี้เดี๋ยวตะกร้อเก่ามาลองใช้หน่อยใช้มันหมดไปก่อน ใช้ได้ใช้ก่อน ประหยัดได้ประหยัด ผมก็จะใช้ตะกร้อ ก็วิ่งทั้งหมดเลย เพราะว่า ตะกร้อวิ่งวันนี้มันจะได้วิ่ง โอเคครับ สำหรับ เหยื่อนะ สำหรับเหยื่อเราโอเคแล้ว ทีนี้เราจะประกอบเบ็ดกันเนี่ยตะกร้อก็ประมาณนี้ชุดอุปกรณ์ เหยื่อโอเค นะ ได้เลย ปั้นได้ คันสปิวนะครับวันนี้ผมก็จะใช้ คันของ เรียวโกะนะครับเรียวโกะ โอเลมันนะน้ำมัน9 ฟุตนะครับ เบ็ดก็จะเป็น84นะครับ เดี๋ยวจะไปเล่นปลานิลกันนะวันนี้ เนี่ยเสียบก็จะเป็นคัน2ท่อนนะครับ ใช้ได้เลย มี2คันนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับผมจะปักหมุดให้ คันเลี้ยวโกะ ปูก็จะมาสีม่วงๆอย่างนี้เลยนะครับ ค่าตัวก็นิดนึงนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนอยู่นะ เพราะว่าเรา มาอยู่กลางแจ้ง ครับ ส่วนรอกผมก็จะใช้รอกตัวนี้ครับเนี่ย AC นะครับเดอร์กิโอ เบอร์ 4,000 ผมใช้เบอร์ 4,000 นะครับลองดูกับสปิวนะครับ จัดคู่สปิวนี้2คัน ไอตัวนี้ครับ เสียงคลิกมัน สดใสดีนะผมชอบนะ ผมใช้2ตัว ส่วนในตัวนั่นก็เอาไว้ก่อน ตัวอีกยี่ห้อหนึ่งนะไออะไรนะ ชิมาโน่นะชิมาโน่เอาไว้ก่อน ผมจะใช้ตัวนี้นะคู่กับ คันสปิว เนี่ย ผมว่ามันครบเซ็ตมันเหมาะดีนะมันไม่ใหญ่มาก โอเคเลยแหละ นี่เราก็จะ ขึ้นซ้ายก่อนเดี๋ยวจะตี2คันนี้ก่อนนะครับ เอาแล้วเพื่อน คันที่สองครับ หัวตะกับ โอ้ตัวเบลอเลยเพื่อน นี่ อ้าว สวยงามแท้ โอ้ย ดูดิ ไม่สุภาพนิดนึงนะครับปาด ดูดิ โอ้ แม่เจ้า ใหญ่อยู่นะนี่ เรื่อง เฮ้ยปลากินอยู่คันเดียวแล้ว นินครับปลานิน หัวป้า ตัวนะครับยังไม่ขึ้น วิ่ง วิ่งสวิงสวิง สวิงครับสวิง คนเดียวตรงนี้เนี่ย มีช่อนว่ะ มายังไงเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ย ยอดไปละ ไอ้ ช่อนกินลำอ่ะ โอ้โหพี่คิวครับผม โอ้ผมว่าจะไลฟ์สดอยู่เมื่อกี้ โอ้ยไม่เกือบโลอ่ะ ยอดไปละ ไอ้ ช่อนกินลำอ่ะ โอ้โหพี่คิวครับผม โอ้ผมว่าจะไลฟ์สดอยู่เมื่อกี้ โอ้ยไม่เกือบโลอ่ะ มันเล็กที่ไหนเนี่ยดูขาวดิ โอ้ สุดยอดครับเพื่อนสุดยอดนี่บอกว่าเจ้านะ โอ้โหกินนิ่มๆเลยอ่ะ รำบ่มนะครับ สูตรนี้ตก รำบ่มสูตรนี้ตก ทะเลน้ำก่อย น้ำจืดนะครับ นี่เห็นไหม กินทุกปลา กินทุกน้ำครับ อาทิตย์หน้าเราจะไปทะเลจ๋านะครับ ว่ามันจะกินไหมนี่ โชว์สุดยอดนะเพื่อน แน่นอนปะล่ะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะสรุปผลงานคร่าวๆกับเพื่อนก่อนนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยเก็บเบ็ดนะครับเพื่อน ก็วันนี้ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับ ปลาก็กินช่วงประมาณ บ่ายสองบ่ายสามนะครับ แล้วพอดีว่ามีเขามาฉีดไอตัว ยาบินโดรนฉีดยาข้าวนะครับ แล้วเขาสตาร์ทเครื่องเลยอาจจะมีส่วนหรือเปล่า แล้วมันก็เงียบไปนะครับ แล้วก็ไม่เอาอีกเลยปลานะครับ จนถึงตอนเย็น มีลากแป๊บหนึ่งแต่ว่า มันเบ็ดน่าจะไม่เข้าปากแล้วนะครับ ก็วัดไม่โดนไป ก็เดี๋ยวผมมาสรุปนะครับ ผลงานวันนี้มาดูกันนะครับเพื่อน สรุปนะครับ นี่ได้ปลาก็แค่2ตัว กินไม่ค่อยจับนะครับ ก็ถือว่ายังโอเคนะ เพราะว่า ไม่เคยมาหมายนี้นะ นี่ครั้งแรกเลยที่ผมมาหมายนี้นะ มาลองดู เนี่ยปลา2ตัวครับ ครับได้ปลา2ตัว วันนี้นะ นี่ ได้2ตัวแค่นี้นะครับ วันนี้ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เข้ามาชมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทีมงาน ทำคลิปต่อไปนะครับผม Auddy fishing-ontour ครับ คลิปหน้าเราไปทัวร์ที่ไหนก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ